สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรง square layer Square layer มีวิธีการตัดแบบหลากหลายนะ เป็นการตัดแบบ layer นะครับ ตามที่เราจะออกแบบกับลูกค้านะคือข้างล่าง ยาวข้างบนสั้น layer นะ แล้วก็ วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณวิไลนะอยู่ วัชรพลเพิ่มศิลป์นี่แหละนะครับ มาเป็นนางแบบให้ช่างใหญ่นะให้เพื่อนๆได้ความรู้กัน ความยาวลูกค้าบอกว่าจะเอาไว้เท่าเดิมใช่ไหมครับ แต่เราก็ต้องขอเล็มปลายออกนะ
แล้วข้างหลังมันไม่โค้งอะ
ก็เดี๋ยวต้องแต่งให้มันโค้ง
ข้างหน้ามันโค้งโค้งอะ
นะครับ ก็เดี๋ยวจะแต่งกรอบทรงใหม่ให้ นะครับก็ยังคงความยาวไว้ เท่าเดิมนะครับแอบดูนะครับ ผลงานนะครับช่างคนเดิมที่เขาตัดไว้นะครับ แอบดู ก่อน ดูก็วางทรงมันยังไง เขามี layer นะแต่ layer ที่ต่ำนะครับ ก็เหมาะสมแล้วแหละนะครับที่ช่างเขาออกแบบมาให้ layer ต่ำเหตุผลหนึ่งที่ช่างใหญ่ว่าเห็นชอบด้วยเพราะอะไร ลูกค้าผมบาง ถ้าเราไป layer สูงอ่ะผมบริเวณเนื้อผมตรงนี้มันจะหายไป นะครับ สำคัญนะการออกแบบดีไซน์ ช่างใหญ่สอนตัดผมทุกวันนะช่างใหญ่ก็ไม่รู้ตัวนะว่า ลูกค้าจะมาแบบไหนอ่ะจะผมหนาผมบาง มาแก้งานแก้ปัญหาทุกวันเลย ช่างใหญ่ก็พยายามนะครับอธิบายนะครับเท่าที่อธิบายได้นะในเวลาที่จำกัดนะครับเพราะว่าอะไรลูกค้าหัวจริง ไม่ใช่นางแบบมานั่งตัดฟรีนะเสียตังค์ให้ด้วยช่างใหญ่ก็ขออนุญาตนะพี่เขานะ ข้างหน้าเอาออกเท่าไหร่พี่ ข้างหน้าเอาขึ้นมาหน่อยไหม
ถ้าให้รวบได้
ถ้ารวบได้ความยาวเท่าเดิม
ให้รวบได้
มันตัดไม่ได้เลยมันรวบไม่ได้อีก ความยาวข้างหน้าก็มีเท่าไหร่ มีอยู่แค่8 นิ้ว9 นิ้ว ฉะนั้นยังอยากจะแต่งกรอบทรงทั้งหมดแล้วก็ layer แต่งเข้ารูปเข้าทรงนะ ลูกค้าก็ไม่สะดวกให้เห็นหน้านะครับเราก็จะดูนะครับ
แต่ก็อยู่แค่ตรงนี้ใช่ไหม
ง่ายๆนะ
มันแยก
ดูกัน หรือลงมานะครับ หรือลงมานะครับแล้วก็ตัดเก็บไปปลายนี้ ดึงผม45 องศาก็พอนะ เก็บให้เขารูปทรงเห็นมันยาวไหมเนี่ย แบ่งผม ตัดนะครับ ทรง square layer ทรงยูนิเซ็กทรงฟาร่านะลูกพี่ลูกน้องกันนะ คล้ายๆกันนะครับวิธีการตัดนะวิธีการ ซอยนะครับเนื่องจากเป็นผมที่มัน layer square layer เป็น layer ต่ำๆนะ แล้วก็อะไร layer ไม่สูงครับ เป็นผมที่อะไรกึ่งอะไร กึ่งยาวกึ่งสั้น อยู่ลงมาเลยครับ อยู่ลงมาเลย ตัดนะ ผมใช้หวีด้านถี่นะ มันจะหวีผมได้ตึงได้เรียบมากกว่ากันนะ นะครับ ผมด้านข้างแล้วก็ดึงมาครับ ความยาวเท่าไหร่นะครับ วัดจากบนไปหูมันครับความยาวอยู่8 นิ้ว พอตัดเก็บรายละเอียดออก ครับ ผมบางแล้วก็ตัดเลยค่อยคัตติ้งอย่าไปลึกนะ ถ้าลึกผมมันจะบางอีก เราต้องการตัดให้ผมมันหนาที่สุดอ่ะ ดึงมา ด้านข้างนะครับบังคับให้มันโค้งนะ ให้มันทิ้งโค้งนะครับ ทิ้งโค้งเป็นรูปตัว U นะ ตัดพอย ตัดหาฐานความยาวก่อน บางทรงหรือบางวันผมก็จะตัดจากบนลงล่าง ตัด advance หาความยาวทีหลัง มันก็ได้บทนะ อายุงาน2 ปีอะ ในการเป็นช่างจะดูผมรู้เรื่องนะ อายุงานไม่ถึง2 ปีมันยังงง ทรงเดียวกันชื่อเดียวกันแต่ว่าตัดไม่เหมือนกัน มันต้องออกแบบอะไร ให้รับกับใบหน้าลูกค้า มีการเพิ่มเนื้อผมลดเนื้อผมนะ ดึงลงมา เก็บกรอบทรงใหม่นะ ให้มันเป็นกรอบทรงของเราเองนะครับเป็นช่างของเราเองนะ ถ้าเราไม่เอาปลายออกมันจะเป็นกรอบทรงของช่างคนเดิมแล้วนะ ครับ ดึงมาด้านข้างตัดออก ดึงออก ตัด ถ้าเราตัดตรงมันจะอะไรมันจะแข็งไปนะ ตัดตรงได้นะแต่เราต้องมาตัด point cutting หรือมาซิกแซกทีๆครั้งหนึ่ง มันก็มีคุณค่าเท่าเดิมอ่ะ ผมก็ตัดอะไรซิกแซกไปเลยตั้งแต่เปียกมันจบนะ ลากลงมานะครับ8 นิ้วนะเลย8 นิ้วก็ตัดออก นะครับ แล้วผมพี่วิไลได้ไดบ่อยไหมไดได้หนีบไหม
อืม
หรือปล่อยเป็นส่วนมาก
ค่ะ
ปล่อยเป็นส่วนมาก ผมจะ layer ขึ้นมาประมาณสัก4 นิ้วก็พอนะพี่ ขยับขึ้นมาอีกนิ้วนึง ก็พอ มันจะได้มีเนื้อผม นะครับก็หวีเสยมาหลังบ้านนะ หวีเสยมาหลังบ้านนะครับ นะครับก็ แบ่งผมเป็นอะไรฮอตชูเกือกมานะ เกือกมาใหญ่ๆหน่อย หวีออกนะครับหวีเข้า หวีออกแล้วก็หวีเข้า 2-3 ครั้งจนกว่ามันจะเรียงเส้นนะ หวีให้ตึงดึงให้เรียบนะครับโน้มผมไปข้างหน้า135 องศา เห็น guideline ไหม guideline 9 นิ้วตรงนี้ตัดออก ผมตัดซิกแซกก็ซิกแซกไม่ลึกนะ เอาความหนาออก 10% พอ ให้มันผิวหน่อย อีกสักวงนะ ส่วนหน้าคือจุดอะไรจุด front นะครับส่วนตรงกลางหัวเนี่ยคือจุด crown นะครับเป็นจุดมงกุฎนั่นเอง นะครับแบ่งให้มันสวย คนลูกค้าดูก็จะดูว่ามีหลักมีเกณฑ์ ไปร่ำเรียนมา สอนคนได้ หรือโน้มมาเท่าไหร่ครับโน้มมาด้านหลัง135 องศาเห็นใกล้ลายไหมเนี่ย ตัดออก แล้วก็แสกกลาง ลูกค้าแสกกลาง จุดที่เราจะ layer ขึ้นมา4 นิ้ว ผมบางนี้ก็เอาผมส่วนหน้า หวีโน้มไปไหนโน้มไปข้างหน้า90 องศานะยกผมขึ้นนะ ตัดสไลด์นิดเดียว เอาผมด้านหลังไปหู โน้มไปข้างหน้า90 องศาหักข้อมือนิดนึงตัด ผมก็จะ layer ลงมานะ ทรง square layer นะครับเราจะไดเป็นอะไร ไดเป็นตรงได volume ม้วนปลาย ไดเป็นฟาว่านะครับไดเป็น swan ได้หมดเลย ไปตกลงลูกค้าเองนะ หมายเรื่อยครับ ดึงผมตั้งฉากเลย วีเข้าวีออก วีผมไม่เรียงเส้นนะ ดึงตั้งฉากครับแล้วก็ตัด นะครับผมใช้แค่ลายข้างบนนะ ก็เลยไม่ต้องไปข้องเกี่ยวกับ ผมช่อที่ตัดเสร็จแล้ว นะครับ วีเข้าวีออก ดึงผมด้านหน้าเล็กน้อยนะครับตัดครับ ผมส่วนหน้า โน้มมาด้านหน้าเล็กน้อย แล้วก็ตัด เช็คตรวจสอบอีกครั้งหนึ่ง เช็คเยอะๆหน่อย เช็คทีละ3แถวเลยก็ได้ เพราะเราตรวจสอบไอ้แนวที่เราตัดแนวตั้งไว้อะ ทีละนิ้วทีละนิ้วอะ มันเหลือเปล่า ดึงเลย มันเหลือนิดนึงก็ตัดออก นี่เข้าวีออก มันเหลืออยู่ก็ตัด วีเข้า วีออก วีเข้าวีออกดึงมา ตัดเก็บปลายๆที่เหลือออก พวกขนแมว ตรวจเช็ค เช็คกลับไปกลับมาว่าขนแมวพวกนี้ ตัดออก เห็นลูกไล่ไหมที่มันขึ้นมา4 นิ้วนะ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมาทั้งหมดเลย ผมส่วนด้านหลังนะ ยกขึ้นมา ตรวจสอบแนวอะไรแนวนอน ว่าที่เราตัดแนวตั้งไว้เนี่ยมันเหลือไหม จะเช็คแนวผม เรียม นิดๆหน่อยๆ ผมยก90 องศานะ ด้านข้าง ยกเลย ไปปลายนิดเดียว ความยาวกี่นิ้ว8 นิ้ว ด้านขวานะครับเราก็ยกขึ้นมาเหมือนกัน เช็คแนวนอนนะครับความยาวต้อง8 นิ้วนะ เลย8 นิ้วแล้วก็ตัดออกแค่นั้นเอง วัดดู นะ เลย8 นิ้วก็ตัดออก แล้วก็ปล่อย ครับก็จะได้ผม layer ทั้งศีรษะ แต่ไม่บางผมตัดแค่นี้ ห้ามไปอะไรห้ามไปลงเทคนิค back scissor ไปสไลด์ให้มันบางไม่ต้อง ครับยกเว้นลูกค้าสั่งนะแต่เราตัดให้ประมาณนี้พอ ไม่งั้นผมมันจะอะไรมันจะบางลงนะครับ หวีลงมา เก็บรายละเอียดนะ บางจุดนะครับลูกค้าก็จะมีปัญหาเรื่องผมอะไรผมบางนะ แล้วก็ระวังนะครับแล้วก็ระวังช่วยเขา ผมก็จะ layer ลูกไล่ จะมีลูกไล่ต่ำๆนะครับ ตรวจสอบดูอย่าเพิ่งใดนะเราเป่าแห้งดู ก็ผมไม่รู้ แต่ง ขอ แต่งให้มันโค้ง โค้ง มันได้แค่รูปถ้วยนะวันนี้ เนื่องจากลูกค้าบอกว่าไม่เอาความยาวออก แล้วก็แต่งทรงให้มันได้แค่รูปถ้วยก็ยังดี แต่ถ้าบีบให้มันดูมันก็จะข้างๆก็จะสั้นไปอีกนะ ประมาณนี้ ตรงไหนที่ว่ามันหนาก็ สไลด์ออกไปหน่อย พี่จะเห็นรูปทรงไหมเห็นความยาวไหม เห็นไหม ไหม
เอาตามช่างว่าดูแล้วค่ะ
ตรงไหนที่มันหนานะครับ หนาแล้วก็อะไร ดูว่ามันหนาแล้วก็อะไร back scissor หน่อยๆที่ปลายนะให้มันพิ้วหน่อยมันแข็งกระด้างเกินไป back scissor เข้าไปเบาๆ Deep parting ช่วยด้วย deep parting มั่ง backhand มั่ง ต่ำๆน่าจะสูงนะ จะสูง ถ้าปลายมันพิ้วเฉย
อันนี้คือดัดได้ใช่ไหมคะ
ทำได้ทุกอย่างพี่
ดัดแล้วจะหดเยอะไหม
ก็อยู่ที่การดัดพี่ว่าจะม้วนแกนขึ้นสูงขึ้นต่ำอ่ะ ถ้าหยิกมากก็ขึ้นไป2 นิ้ว 3 นิ้ว แต่ถ้าไม่มากก็ไม่เท่าไหร่ อยู่ที่การวางแกนด้วยพี่ ว่าช่างจะวางแกนสูงต่ำเอาหยิกเท่าไหร่ แกนผมมันมีผลนะ
อืม
ทำให้ผมมันสั้นยาวไม่เท่ากันมันมีผลนะ back scissor เข้าไปนะ ไม่ใดก็สวย เห็นมันพิวไหม นี่ก็ได้ สไลด์ freehand สไลด์ freehand พอแล้วเดี๋ยวหมด เช็คดูยกขึ้นมา
แล้วเราไปตัด
ถ้ามันหนาแล้วก็ dip นิดนึง
คือตัดไปใส่ตรงนี้
ให้ลูกค้ารู้สึกว่ามันเบาหัวหน่อย ต่อการสไลด์ผมครั้งนี้นะ ให้เขาเปลี่ยนไม่ใช่ว่าเท่าเดิมนะไม่ได้นะ deep parting เบาๆ deep parting เบาๆ เลือกเฉพาะจุดนะ จุดไหนที่มีความหนา deep parting เบาๆนะ เฉพาะจุดนะไม่ได้ไปทำทั้งหัวนะ เลือกทำจุดไหนที่มีความหนาทำไป แต่ท่องไว้ว่าผมก็บางอย่าทำเยอะ ช่วยเอาเสียผมออก ตรงไหนบางก็ข้าม ดึงมาด้านข้างรีบ ให้ผมมันเกิดการหักเหหน่อย เห็นไหม บางก็ข้าม upside down ขึ้นไปเลยฝั่งนี้ เอาเลิกพอแล้วเดี๋ยวหมด สวยแล้ว ตัดข้างหน้าแล้ว ยกขึ้นเลย ตัดเลย ปล่อยดิ ตัด ได้แบบนี้ ตัดเลย ต่อไปต่อเลย
เอาใส่ด้านไหนคะด้านนี้ไหม
จะรูดมาเลยรูดเบาๆรูดมาเบาๆต่อเลย ครับ แล้วก็ได้ครึ่งนึง ต่อ ช้อนขึ้น deep ตรงไหนที่มันไม่สวยก็ deep ที่มันหนา deep parting เอาหวีช้อนเข้าไปแล้วแทงเข้าไปแล้วดึงออกมานะครับให้มันพิ้ว ให้มันโค้งด้วย มันโค้งด้วย เอาก็เหมือนนะพี่โอเค พอ คุณพี่ใส่น้ำมันไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เอา
ไม่ใส่น้ำมัน
วันนี้ขอบคุณครับคุณพี่วิไล ที่อนุญาตให้ถ่ายวิดีโอนะ ถ้าพี่ก็ไม่ถ่ายก็ไม่ได้ดูกัน
มาดูให้
เดี๋ยวพี่เอาแป๊บนึงนะ ด้านหลังพี่ เห็นกรอบทรงไหม กรอบทรงใหม่นะไม่ใช่กรอบทรงของเดิมของช่างคนเดิมนะ
อืม
น้ำมันไม่ใส่แว็กไม่เอา ชอบแห้งๆใช่ไหม
แว็กมันมันไหมไม่มันใช่ไหม
มันอยู่แล้วพี่แว็กอ่ะ
เหรองั้นไม่ต้องเนาะ
มันจะเพิ่มความเงาเฉยๆแว็กอ่ะ ความหนืดพี่ แต่ถ้ามันก็จะลื่นปื๊ดลื่นปื๊ดอ่ะ มือที่มันดูยาวๆแล้วก็เล็บออก เล็บออกตัดออกนะ
ต้องเวลาลง YouTube ต้องทำสวยๆให้เขาดูใช่ไหม
อะไรนะครับพี่
เวลาลง YouTube ต้องทำสวยๆให้เขาดูใช่ไหม
คือตัดสุดฝีมือ
คนจะได้ตามมา
ไม่จำเป็นพี่
คนจะได้ตามมาเยอะ
คือตัด ไม่เกี่ยวพี่ คือตัดทำงานจริงตัดมาตรฐานอยู่แล้วพี่
ๆอืม
คือ เขาตัดสุดฝีมือทุกคนอยู่แล้วพี่ช่างอ่ะอยู่ที่ว่า ขีดความสามารถของแต่ละช่างได้แค่ไหนก็แค่นั้นอ่ะ ถ้าไม่แน่จริงคือลง YouTube ไม่ได้พี่ มันต้องมีประสบการณ์ทำงานด้วย แล้วก็ เป็นงานแก้พี่ส่วนมากเป็นงานแก้ปัญหา แต่บางคนก็อายที่จะให้ลงนะ เพราะว่าเขาผมบางเงี้ยเขาก็ไม่อยากให้ใครเห็นเงี้ย
ใช่
แล้วก็มันก็จะมีหลายปัญหา ที่วันแต่ละวันมา บางทีก็หนา ทีก็บาง เนี่ยเขาเรียกว่าจุดอะไรบกพร่องใช่ไหมเนี่ยก็พี่ก็ไม่อยากให้เห็นใช่ไหมไม่อยากให้เห็นนะผมก็ไม่ได้พูดถึงเยอะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยอย่าตัดผมกับช่างใหญ่โทรศัพท์จองคิวเข้ามา 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็น ตัดหัวละ 1,000 บาทนะครับอย่าจู่โจมเข้ามานะผมมีคิวสอนผมมี คิวตัดผมแต่ละวันนะครับวันนี้ขอบคุณพี่วิไล ขอบคุณครับบ๊ายบายลาไปก่อน